เผยเรนเดอร์ทางการ Moto E เจ็ด มีทั้งหมด สอง สีคือ สีเขียวและสีดำ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยเรนเดอร์ทางการ Moto E เจ็ด มีทั้งหมด สอง สีคือ สีเขียวและสีดำ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลว่าทาง Motorola เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Moto E เจ็ด ออกมาเร็วๆนี้ เพื่อขยายฐานจากตัว อี เจ็ด Plus ที่ได้เปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากภาพเรนเดอร์ที่เผยมานี้ทำให้เห็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Moto E เจ็ด จะเปิดตัวออกมาอย่างน้อย สอง สีครับ คือสีดำและสีเขียวครับ และคาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวรองเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Motorola ก็ต้องมาดูกันละครับว่าสเปคทั้งหมดจะเป็นยังไง และจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ